จัดมาเต็มระบบขอให้มาร์คยังอยู่ อัลเบโต ปุช ยอดบอสจาก Honda ออกมาเปิดเผยนะครับว่าโปรแกรมการทดสอบในวันจันทร์หรือว่าวันนี้นะครับ Honda นั้นได้มีการเตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บน อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี นะครับ ทั้งหมดนั้นที่ทำลงไปก็เพื่อที่จะกู้สถานการณ์ของ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ให้สามารถทำผลงานได้มากขึ้นกับสนามที่เหลือในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และก็หวังว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะรั้งให้มาร์ค มาเกซนั้นยังอยู่กับ Honda ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ครับ และอัลเบโต ปุชนั้นก็ยังยอมรับนะครับว่าหลังจากที่จบโปรแกรมการทดสอบที่สนามมิซาโน่แล้วทาง Honda นั้นก็อาจจะได้คำตอบนะครับจากมาร์ค มาเกซสำหรับการที่จะอยู่กับ Honda ต่อหรือว่าจะมีการแปรพักไปอยู่กับทีมเกรซินี่ดูคติแต่กับหลายข้อที่มีการสงสัยออกมาครับไม่ว่าจะเป็นค่าเหนื่อยของมาร์ค มาเกซที่มันสูงลิบลิ่วและมหาศาลมากๆกับทีมเกรซินี่จะมีความสามารถจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับมาร์ค มาเกซได้หรือเปล่าล่าสุดนั้นก็ยังมีข่าวลือออกมานะครับว่ามาร์คนั้นอาจจะไม่ได้จงใจที่จะอยู่ทีมเกรซินี่ดูคตินะครับแต่อาจจะมีการซื้อทีมเกรซินี่และไปขี่ด้วยตัวเองเลยนะครับและอย่างไรก็ตามครับมันยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับต้องรอการ confirm จากตัวของมาร์ค มาเกซหรือว่าจากต้นสังกัดอย่าง เอช อาร์ ซี ก่อนจริงๆนะครับแฟนๆถึงจะได้หายใจหายคอกันแบบเต็มปอดและเต็มที่กันจริงๆครับและนอกจากโปรแกรมการทดสอบอย่างเป็นทางการในวันนี้ที่ทาง Honda นั้นได้เตรียมการเปลี่ยนแปลงชุดใหญ่บน อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี สำหรับมาร์ค มาเกซกับการแข่งขันในสนามที่เหลือแล้ว ยอดบอสอย่างอัลเบโต ปุชนั้นก็ยังยอมรับนะครับว่ามีการใส่ใจมาร์ค มาเกซมากขึ้นนะครับและก็มีการพูดคุยกับมาร์ค มาเกซมากขึ้นแทบจะทุกช่วงเวลาเลยนะครับโดยทั้งหมดที่ทำไปอัลเบโต ปุชก็ยอมรับนะครับว่ามันเป็นการโน้มน้าวใจมาร์ค มาเกซให้ยังอยู่กับ Honda ต่อไปพูดง่ายๆก็เพิ่มความสนิทชิดเชื้อและการซื้อใจนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับอัลเบโต ปุชนั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่า Honda นั้นยังมีสัญญาอยู่กับมาร์คครับจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ แต่ทุกอย่างมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับตามข่าวที่ทุกคนนั้นได้ติดตามและเราก็รู้ดีครับว่าสถานการณ์ของ Honda ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตกต่ำมากๆมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับกับการที่จะมอบรถที่ดีที่สุดให้กับมาร์คเพราะถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นมันคือการที่นักแข่งนั้นกำลังจะเสียเวลากับการทำงานแบบไร้ประโยชน์มากๆครับและมันเป็นการไร้ประโยชน์แบบปีต่อปีอีกด้วยโดยตอนนี้ผมและทีมงานก็จำเป็นที่จะต้องโน้มน้าวให้มาร์คนั้นยังอยู่กับ Honda จนครบสัญญาครับและผมก็ยังเข้าใจถึงสถานการณ์ครับที่มาร์คนั้นหงุดหงิดกับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่มาร์คนั้นกำลังเผชิญอยู่ผมพยายามใส่ใจมาร์คให้มากขึ้นครับกับทุกช่วงเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นในสนามและนอกสนามก็ตามครับและนอกจากสถานการณ์ที่ Honda กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้แน่นอนครับว่ามันมีผลกระทบมากๆเลยครับกับ เอช อาร์ ซี และผมก็หวังว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับ อาร์ ซี สอง สาม วี ในวันนี้มันอาจจะช่วยให้มาร์คนั้นยังตัดสินใจอยู่ต่อกับ Honda ต่อไปครับและหลังจากที่จบโปรแกรมการทดสอบเราอาจจะได้คำตอบจากมาร์ค มาเกซครับว่าจะอยู่กับ Honda ต่อไปหรือว่าจะย้ายทีมครับ และถ้าหากว่ามาร์คนั้นมีการตัดสินใจว่าจะย้ายทีมจริงๆ Honda ก็จะไม่ไปขวางทาง เพราะว่าไม่มีใครสามารถขวางทางมาร์คมาเกซได้ครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับตอนนี้ช่องของผมนั้นกำลังถูกปิดกั้นการมองเห็นอีกแล้วครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ